ใหม่สุคนธวาเดือดเจอตีข่าวแพ้ท้องอยากกินหมาลั่นอย่ารีบลบแม่จะฟ้องให้หมด ใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตงานนี้ถึงกับเดือดเมื่อโดนโยงข่าวที่ตนนั้นเคยแพ้ท้องลูกคนแรกแล้วอยากกินอะไรแปลกๆมาโยงเข้ากับข่าวที่เป็นกระแสเรื่องการนำหมาและแมวบูชายัญครูกายแก้วที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ โดยเธอนั้นออกมาโพสต์ข้อความผ่านไอจีเมสุครเผยว่า เดี๋ยวแม่ไปเกี่ยวอะไรด้วยมั่วนะคะเพจนี้ก็เอามาเขียนแคปชั่นแบบนี้เพื่อ เอาอันนั้นมาผสมอันนี้มั่วไปหมดต้องการแต่ยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ไลค์แชร์เยอะด้วยแม่เสียหายมากค่ะ คนมาด่าแม่เยอะมากในภาพนี้คือภาพเก่าสามปีที่แล้วตอนท้องคนแรกค่ะแล้วช่วงนั้นคือแม่แพ้ท้องแม่เคยให้สัมไปค่ะแต่แม่ไม่ได้กินหมานะคะไม่ได้ทำค่ะคนท้องอะค่ะคุณ มันแพ้ไปหมดบางคนอยากกินไรแปลกๆยางรถยนต์ดินหินทรายกรวดของที่กินไม่ได้คนท้องมันก็อยากกิน แต่เขาไม่ได้ทำกันหรอกค่ะอีบวกไอ้ที่ไม่เคยแพ้ท้องก็สักแต่ พูดไม่รู้เรื่องตั้งสตินะคะคุณแม่ไม่ได้กินนะคะ รู้เรื่องชัดเจนเนอะแต่อย่าเอามาเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวตอนนี้เลยค่ะ จะอ่านอะไรก็ฉลาดเชื่อกันหน่อยนะคะและมีโต้ระกะความคิดกันนิดนึงถ้าไม่รู้เรื่องแชร์เม้นด่าแม่กันแม่จะฟ้องให้หมดอย่ารีบลบกันนะ แคปไว้แล้วค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครูกายแก้วมีจริงไหมไม่รู้ไม่ลบหลู่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่อย่าให้แม่กลายร่างจบนะ โมหมากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่แดกหมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่แม่จะเดรกหัวไอ้คนเม้นมั่วมั่วแน่